มันเริ่มแล้วนะคู่นี้เอาแล้วยิงเร็วเลยฮะ เซฟดีนะ มองแล้วยกไปหลอกทีนึงส่งให้พี่เหี่ยวพี่เหี่ยวเล่นกันแล้วแล้วอีกลูกนี้ตั้งนะ ดูออกมาตัดนะดูเลย พี่พามาแล้ว เอาแล้วส่งให้ใครครับนั่น เอาอยู่ข้างนอกครับพี่ พี่เหี่ยวรออยู่แล้ว จากบอลลูกนี้ ยังมีเพื่อนอยู่ข้างหน้า เอาแล้วเป็นดีนะถึงถึงแล้วโอ้โห
โอ
เรียบร้อยเล้ ย พี่ท็อปแอสซิสให้พี่โดนนะ ขึ้นนำมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ วี อาร์ เอส จี เอ จี บี ลองเซตขึ้นมาบ้างนะแล้วยกข้ามมาสวยอะถึงพี่บอลพี่บอลโอ้โห
อันนั้นก็
ชาร์จลูกนี้ยังไงอะเนี่ย
อันนั้นก็พุ่งปัดเหรอ
ออกข้างไป
พุ่งปัดหรือพุ่งยิงอ่ะ
พุ่งยิงฮะ นะ แล้วมีตัววิ่งฮะมีตัววิ่งอยู่ข้างหลังฮะ เลย ยกข้ามมาเอายิงเลยฮะ
เอ้ย
โอ้แล้วแบบเซฟฮะ
แบงคอกแชมป์แน่เลยว่ะ
ต้องพี่บอลละ
พี่บุฟฟอนหลอนอยู่
โอ้ย
หลอนอยู่
พี่ภาค
สัปดาห์ที่แล้วโดนไป
ระวังด้วยฮะระวังฮะระวังฮะเอายังได้อยู่นะ
โอ้สามหนึ่งสามหนึ่ง
เอจีบี แล้วพี่บอลล่วงล่างลงๆเลยฮะแล้ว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 ไอ้ฮะรีบรีบเรียบเรียบร้อย
สามหนึ่ง ยังไง โอ้โห พี่บอล ไอ้โอ้ ย โอ้ย
โอ้ย
สาม
จะเรียบร้อย ระวังฮะ โอ้สวยเลยแล้วโล่งๆเลยฮะตอนนี้ เทิร์นมามีอยู่สามตัวของหลังไม่มีแล้วนะแล้วหลอกประตูเอ้าเอ้าแล้วพอด
พอด พอด เฮ้ยยิงออก
เอาวะ
เรียบร้อยฮะน้องพอดฮะ โอ้ ช่วยกันปั้นกันหลายคนเลยนะ ไอเนี่ยมันมาทุกสัปดาห์เลยนะ แล้วยิงเร็วฮะโอ้โหแล้วเข้าเลย หมดจะง่ายก็ง่ายเลยนะ แล้วตีไข่แตกได้แล้วนะ เอ จี บี เป็นสองประตู เอา แล้วนี่ตัดได้อีกทีนะ หลอกลูกนี้สูงเลยสวยฮะ แล้วพี่เดียวพี่เดียวเจอน้องพอน้องหูเร็วแล้วนะแล้ว
เอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย
เชื่อฮะ โอ้โห เข้าไปอีกแล้วนะเอ้า
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยตีกา
อะไรวะน่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะทาง มาอีกแล้วฮะ พี่โดน โดนตัดนะ เอ จี บี แล้วเล่นเร็วมาทางซ้ายพี่บอล มาสองสองฮะเอาแล้วโล่งๆโจงๆฮะโล่งๆโจงๆเอาแล้วโอ้โห
ว้าว ว้าว
เรียบร้อยเลย สามประตูต่อสองนะฮะพยายามจะเล่นขึ้นมาแล้วนะ เอ จี บี
ไอ้เยี่ยมรู้ป่ะเล่นสองเกมแต่โคตรเหนื่อย
หรือไม่
เชี่ย
แล้วร้อนที่จะติดบล็อกนะอาจจะมีแสบๆนิดนึงนะคันๆนะ เลี้ยว ส่งให้ทางขวาแล้วแล้วซ้ายแล้วขวาเรียบร้อยเลยฮะโอ้โห
วันนี้มันสมิธมาเล่นด้วยว่ะ พี่เจ้าของสนาม
ปิดเกมเลยนะลูกนี้หมดเวลาพอดีเลย
สี่สอง
เอายังนะยังยังนะขอโทษนะ
อีกหนึ่งนาที
กรรมการบอกเลยเดินมาโดนลุมฮะเดินลุมสามสี่คนนะไม่ยอมฮะ ยังได้อยู่นะ เอาแล้วเป็นไรแล้วนั่นน่ะ
ใครวะ อ๋อ
ไม่โดน
พี่ท็อป
โอเคหมดเวลาแล้ว